วันนี้วันหยุดนะครับ เตรียมอุปกรณ์อีกแล้วนะครับ นี่โดรนนะครับ แล้วก็ขาตั้งกล้อง U-Tapper นะครับ คู่ใจวันนี้ เราจะไปถ่าย กันที่อเมซอนนะครับ แถว สะพานเลียบทะเลชลบุรีนะครับ โอเค ติดตามกันด้วย
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมเก่งบันเทิงแท้นะครับ พอดีว่า เห็นในรีวิวครับคนไปอเมซอนที่สะพานเลียบชายทะเลชลบุรีกันเยอะนะครับ วันนี้วันหยุดอีกวันหนึ่งผมก็เลย เห็นว่าใกล้ๆบ้านก็เลยจะลองไปดูนะครับ ก็ยังไง เดินทางไปด้วยกันนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ โอเค jingle เปิดตัวมา
The trap is sprung.
สำหรับทริปนี้นะครับผมเลือกเป็นเส้นทางสุขุมวิทสายเก่านะครับ ก็คือวิ่ง ผ่านคลองด่านนะครับ แล้วก็จะไปตัดเข้ากับ เส้นบางนาแถวๆ ก่อนขึ้นสะพานแม่น้ำบางปะกงนะครับ ที่เราเลือกวิ่งเส้นนี้เพราะว่าเราจะมา อัปเดตเส้นทางนะครับว่าเส้นคลองด่านนี้เขาทำถนนเสร็จไปถึงไหนแล้วครับ เพราะว่าที่รู้ๆมาก็คือแถวๆคลองด่านไปแล้วนี่จะทำเป็นแบบถนนแบบ ฝั่งละ4 เลนเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังวันนี้ก็ถือโอกาสมาอัปเดตให้ดูด้วยเลยนะครับ สำหรับตรงส่วนที่ เลยแยก ตำลุมานะครับ ตรงนี้ถนนก็จะบีบให้วิ่งสวนกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งด้านขวานี่เขา กำลังทำถนนกันอยู่นะครับเขาก็เลยบีบ ให้วิ่ง แค่เนี่ยครับเลนสวนกันนะครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
It's all the things you never show. There are the things.
ตอนนี้เรามาถึงแยกคลองด่านแล้วนะครับ ก็ถือว่าถนนก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ ก็อาจจะมี รอยปะรอยอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ถือว่า ยังดีอยู่นะครับเอาละครับเดี๋ยวดูหลังจากนี้ที่เราไป เลยแยกคลองด่านไปแล้วเส้นทางจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวดูนะครับ ว่าข้างหน้านี่จะเป็นจุดที่เขาขยายกันเสร็จหรือยังนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับ
It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
ตอนนี้เราก็ตัดมาเส้นบางนาตราดแล้วนะครับ มุ่งหน้าไปชลบุรี ครับ
Here we go. You can take me there too.
ด้านหน้าของเรานะครับก็คือสะพานบางปะกงนะครับ มันจะมีเรื่องเล่านะครับหรือตำนานนะครับ ที่เขาบอกกันว่าถ้าเกิดว่า กั้นลมหายใจนะครับ แล้วก็อธิษฐานตั้งแต่ตีนสะพานจนสุดสะพานนะครับ คำอธิษฐานนั้นก็จะเป็นผลนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองมาอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มเลย
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กั้นลมหายใจได้ไหม อธิษฐานกันทันหรือเปล่า ขอให้สมหวังทุกๆคนเลยนะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปทางนี้เลยนะครับ มอไซค์ขึ้นสะพานลอย ตรงโรงเรียนวัดเขาบางทรายนะครับ มอไซค์ขึ้นไปเลยนะครับ รถเราค่อนข้างคันใหญ่เราก็ต้องตีวงนิดนึง ต้องดูเหลี่ยมดีๆนะครับเพราะรถเราคันใหญ่วงเลี้ยว มันกว้างกว่าชาวบ้านเขา อ๋อ ติดครับ ติดครับโค้งนี้ติด เรียบร้อยผ่าน ไปได้ด้วยดีครับ แล้วครับ โอ้ฟอร์ซ่าไปแล้ว ทีนี้เราก็หา ซอยเข้านะครับซอยทาง ซ้ายมือ อันนี้ทางรถออก แล้วเราจะทะลึ่งเข้าได้ไหม เราเข้าได้ไหม นี่ครับเราเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้นเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของสะพานเลยนะครับนี่เรามาทางนี้ วิ่งตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปกันเลยนะครับ สะพานชลมารควิถีนะครับนี่ชื่อสะพานเขานะครับสะพานเลียบชายทะเลจังหวัดชลบุรีนะครับเรามาถึงแล้ว เราจะไปร้าน Cafe Amazon นะครับ โอ้เห็นวิวทะเลไหมครับเพื่อน โอ้อากาศเย็นสบายครับฝนเพิ่งตกไป สวยงามครับ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานครับเดี๋ยวมองหาก่อนนะครับ เมซอนอยู่ตรงไหนตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ร้านอะไรเนี่ย นี่น่าจะเป็นตรงนั้นแน่เลย ใช่ไหมครับ อ๋อใช่แล้วเห็นไหมครับถึงแล้ว โอ้โหวันนี้วันหยุดแล้วคนเพียบเลยครับ คนจัดว่าเพียบกันเลยนะครับ ดูครับดูที่จอดรถ โอ้โหจอดเลยไปนู่นเลยครับคนเยอะครับวันนี้ธรรมดาครับวันหยุดยาว วันหยุดยาว มีสาย touring ด้วยมี Forza 2 คัน นี่ครับ ด้านหน้าตรงนี้ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับอเมซอนสะพานชลมารควิถีของจังหวัด ชลบุรี เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่านะครับ ดูบรรยากาศในร้าน Cafe Amazon นะครับบนสะพาน ชลมารควิถีวันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า เป็นวันหยุดยาวนะครับ โอเคตอนนี้เรา รอ กาแฟอยู่นะครับ อันนี้บริเวณข้างนอกร้านนะครับก็จะมีระเบียง ข้างให้เดินมาชม ริมทะเลแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ นี่ก็จะเป็นทางนี้และทางนั้นนะครับก็จะเป็นเส้นทางที่จะวิ่งกลับเข้าสู่กรุงเทพนะครับ วันนี้คนค่อนข้างเยอะครับตอนนี้ผมเข้ามาคนเยอะนะตอนนี้คนเริ่มน้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นนั้นนะครับที่วิ่งกลับ เขาเรียกว่าอะไรทางลัดจากตัวเมืองนะครับ แล้วก็วิ่งไปตรงนี้ก็จะออกไปทางแถวแถววัดเขาบางทราย นะครับแล้วก็จะ วิ่งมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนบางนาตราดได้เลยนะครับ ก็สำหรับทริปมากินกาแฟนะครับที่ Cafe Amazon ชลบุรีนะครับ นี่ครับที่ถนน เลียบสะพานเลียบชายทะเลนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นบริเวณอเมซอนนะครับที่เราเข้ามานั่งกินกัน ตอนนี้ก็ คนเริ่มทยอยกลับกันแล้วครับก็ยัง ที่ก็เริ่มว่างไม่เหมือนมาตอนแรกโหคิวเยอะมากเลยนะครับเรารอกันที 40-50 คิวนะครับกว่าจะได้กิน อเมซอนก็จะเปิดใกล้ๆกับ ร้านติ่มซำนะครับติดกันเลย นะครับก็ใครที่สนใจก็ถ้าผ่านมานี้ก็ลองแวะมานะครับ โอเคครับ ก็สำหรับทริป Cafe Amazon นะครับ ที่สะพานเลียบชายทะเล ชลมารควิถีก็ จบแค่นี้แล้วกันนะครับ เห็นเขารีวิวกันก็เลยอยากจะมาลองดูบ้างครับก็ นั่นแล้วประสบการณ์ไหนก็ถือว่าดีนะครับใกล้ๆบ้านเรานะครับไม่ไกลมากใกล้กรุงเทพ ก็ ขี่มาก็ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ถึงนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาก็รบกวนกด ตามผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปของผมครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ และสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เอามาขึ้นมานั่ง
นี่นะ
ได้นั่งเลย โอเคลง ลงแล้วล่ะ ปิดกล้องลง
มันจะนี่ไหมล่ะมัน อ๋อ